สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนผู้ติดตามลาวพัฒนาสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ลาวพัฒนาก็สิไปต้องวันละเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง หน้าปกก่อนพี่น้องเมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาก็เดินเขาอยู่พี่น้องเด้อ ได้96เป็น69อยู่พี่น้องเขาผ่านอยู่ วันนี้ก็สิไปต่อแล้วมื้อนี้ก็วันที่ 12แล้วพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งก็เบิ่งหน้าปกงามๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งอันเก่านี่ละบ่ต้องเบิ่งอันใหม่ดอกมันบ่ได้ออกไปทางนอก เบิ่งแต่ในบริเวณนี่แหละหน้าปกพอเป็น สีสันซื่อๆดอกพี่น้องเอาสีสัน เอาไปใส่ใน เลขในเบอร์ซื่อๆดอกในลาวพัฒนานี่ละพี่น้องทุกอย่างนั่นละ เอาสีสันเข้าไปก่อนจังสิเป็นตะเบิงเนาะเบิ่งผู้ติดตามก็ได้คันบ่มีสีมีสันอะไรก็บ่เป็นตะเบิง ก็เบิ่งไปโหลดเบิ่งเลขไปโหลดมันก็บ่งามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสีสันไปจังหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นตัวใดก็มื้ออื่นวันที่13ก็จังเบิ่งกัน อันนี้ มื้อนี้มื้อจัดออกพี่น้อง ของวันที่13มื้ออื่นจังก็สิได้แตกบ่แตกก็เบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจัด หน้าปกเข้าไปก่อนจังสิ ใส่เลขใส่เบอร์เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าปกงามๆก่อน หน้าปกสวยๆก่อน วิวทิวทัศน์วัดวาอารามก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เต็มเดินวัดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่อง สิย่างพุ่นละ เอาบัดนี้คันเบิ่ง วิวทิวทัศน์งามๆระโบสถ์ วิหารวัดศาลาพระใหญ่ไปแล้วก็ ไปเบิ่งลาวพัฒนาต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเบิ่ง ทางนอกแล้วก็มาเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์พี่น้องเบิ่งหน้าปกล่ะเบิ่ง พระใหญ่เบิ่งโบสถ์วิหารแล้วก็มาเบิ่ง ลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนามื้อวานนี่กะ วันที่11กะ เข้าตกกันนะพี่น้อง96เป็น69เนาะพี่น้องก็เลขลาวพัฒนาก็ออกมา475 269ของ เลขวินปูมี เขาวินนะพี่น้องเขาวินกับ เขาตกกลับพี่น้องเนาะเลขวิ่งหลุดไป เลขวินเขาด้วยพี่น้องเขาสองตัว เขาเลขวินสองตัว69พี่น้อง เลข ออก 475 269 เลขวินปู่มีก็มี 456 789 ขาด 2 ไปพี่น้อง คันแม่น 8 เป็น 2 นี่เข้าถึงสามตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นเป็น 8 ซะหม่อง 8 นั่น ขาด 2 ไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าซั่นก็เข้าเต็มๆ สามตัวเนาะพี่น้องเนาะ คือขาด 2 ไปตัวหนึ่งเป็น 8 ซะ เอา ก่อนสิมาเบิ่ง ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 13 ก็เบิ่งย้อนหลังอันนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ของปู่ก็เลขวินก็มี 456 789 พี่น้อง เลขออก 475 269 ข้าม 2 ไปตัวหนึ่งพี่น้อง เป็น 8 กับ 2 เนาะ ขจับวิ่งกับวิ่ง 8 หลุด วิ่ง 8 รอง 5 เด่น 8 รอง 5 หลุดไปพี่น้อง ตัวจับหลุด เลขจับคู่ก็ 59 ก็หลุดไป 74 ก็หลุดไป 84 ก็หลุดไป 85 ก็หลุดไป 87 ก็หลุดไป 89 ก็หลุดไป กัน 96 นี่มาเข้าตัวกันเลยพี่น้อง เป็น 69 เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเข้าเนาะพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่แม่นบ่ ถือว่ารอบนี้ผ่าน ผู้ติดตามกัน จัดหมดทุกตัวทุกนั่นก็สิได้กันอยู่ดอกติเนาะ ก็เป็น 69 พี่น้อง 96 เป็น 69 ตัวกัน เข้าสามตัวก็มา 89 85 785 สี่ตัวก็ 959 85 74 85 ก็ว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เก่งอยู่ ไปได้ เอา บาดนี้พี่น้องมาเบิ่งของวันที่ 13 เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นของวันพุธที่ 13 วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นตัวใด บาดนี้แตกเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เต็มๆ เลย ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง สามตัวพร้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มเข้ามาแล้วเด้ เริ่มดีแล้ว ลาวพัฒนา เอาก่อนสินั่นก็มาเบิ่งเลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 13 พี่น้อง เบิ่งเลขวินเลขเคียงก่อน เลขวินบนล่าง เลขตั้งหลัก บนล่าง 0 2 3 6 7 8 วิ่ง วิ่ง 3 วิ่ง 3 วิ่ง 7 เอา 37 นี่ 38 ดีนะ เอา 37 นี่แหละพี่น้องเนาะ 37 รูด 37 รูด เด่น 3 รอง 7 จับคู่พี่น้อง 23 37 38 38 แล้วก็มา 08 70 86 สามตัวพี่น้อง สามตัว 037 0 3 8 สี่ตัวพี่น้อง จัดให้อย่างละสองชุด สามตัวสี่ตัว 08 3 7 โอ้ยบ่เห็นพี่น้องเลย เอาไปบ่ถึงอ่ะ บ่เป็นหยัง เบิ่งพี่อีกพี่น้อง แล้วก็ 08 8 3 8 ให้อย่างละสองชุดพี่น้องเลขสามตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว มักกะจัดคัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อคันแตกมากกะล้าน แตกมากก็เงินล้านเข้าถุงรถพี่น้องเงินแสนเงินล้านเข้าถุงรถเลขสามตัว เลขสี่ตัวนี่ มานี่ก็สิ ได้ กลุ่มในเด่นเลยนะพี่น้องเอาเขียนอันนั้นเลขกลุ่มก่อนพี่น้องให้กลุ่มพี่น้องก่อน เขากลุ่มเขานั้นมาก่อน ลืมเอาสี กลุ่ม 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 6 6 9 3 4 9 8 2 2 3 8ไล่ ไล่ เอาพี่น้องบาดนี้สิได้กลมได้เด่นให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เขียนจบแล้วก็มีเสียงเคียงรบกวนแหน่จังหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ เสียงก็มีซ้ำนั่นล่ะบ่หลายดอกเสียง คนค้าคนขายตื่นมาก็ค้าขายหา แนวนั้นแนวนี้เข้ามา ครับพี่น้องบาดนี้มาเบิ่ง ตัวกลมตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อก่อนสิไปเบิ่งตัวกลมตัวเด่นกันไล่ให้ฟังคักๆก่อนพี่น้องเนาะ เลขเคียงเลขตั้งหลัก เลขวินพี่น้องวิน3ตัว2ตัวดำเด้อพี่น้องเด้ออย่าวินแต่3ตัวเด้อ2ตัวก็วิน คันวินแต่3ตัวก็บ่ได้คือมือว่านนี่ คันวิน2ตัวก็ได้ละ6 9เนาะพี่น้องเนาะ เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี0 2 3 6 7 8เลขวิ่งรูดก็3กับ7พี่น้องรูด3รูด7เด่น3ล่อง7จับคู่2 3ขึ้นมาล่อง2 3 3 7มาเด่นพี่น้อง38ก็มาล่อง08ก็มาล่อง70ก็มาล่อง86ก็มาล่อง เลข3ตัว0 3 7เด่นพี่น้อง กลมเลยกลมให้กลมไปเลย0 3 8ให้เป็นร่อง4ตัว08 3 7ให้เป็นจุดเด่น4ตัวเด่น08 38เป็นตัวร่องพี่น้อง เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อไปเข้ามาแล้วสิได้ทบทวนให้ฟังอีกเทีนึง แคปหน้าจอแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้เข้าอยู่พี่น้อง ตัวกลับพี่น้อง96เป็น69นะพี่น้องเนาะ มืออื่นเอาตรงๆเลยพี่น้อง3ตัวนำพี่น้อง4ตัวพร้อม ลาวพัฒนามาต่องวด วันที่13พฤศจิกายน2567พี่น้อง เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี0 2 3 6 78 เลขวิ่งรูด 3 กับ 7 พี่น้อง เด่น 3 รอง 7 มาจับคู่ 23 มาร่อง 37 มาเด่น กลมเด่นฟัน 38 มาร่อง 08 มาร่อง 70 มาร่อง 86 มาร่อง สามตัว 037 มาเด่น 038 มาร่อง 08 สี่ตัว 0837 มาเด่น 0838 มาร่อง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง เพราะสิบ่ได้ผิดพลาด ผู้เข้ามาใหม่ มาแต่เห็นกะแคป กดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้อง ได้บอกหมู่บอกพวกกันเนาะ ว่ามาแม่นๆ มาดีๆ ไผเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีเด้อ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน ให้เงินนองทองไหล เงินไหลนองทองไหลมาเฮงๆ ปังๆ กันทุกคู่ทุกคน คุณพระรักษา เทวดาให้คุ้มครอง พี่น้องทุกคู่ทุกคน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันใหม่อีกเทื่อหนึ่งของลาวพัฒนากับวันที่ 15 พุ้นละพี่น้อง เที่ยวนี้ 13 เนาะ เที่ยววันศุกร์ ศุกร์ที่ 15 อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี